สวัสดีครับผม PGM Basgamer วันนี้มาเจอกันกับไบรอัน ผจญภัยนะฮะ เนื่องจากห่างหายไปนานนะฮะเพราะไปทำโปรเจกต์ของ GTA แต่วันนี้มาแล้วกับไบรอัน part ที่ 2 และก่อนหน้านี้ เหมือนผมก็จะเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วครับ กับเกมไบรอันนะฮะกูลืมเลยกดตัวไหนบ้างโอเคนะครับผมก็ก่อนหน้านี้ก็เล่นมาแป๊บหนึ่งนะแล้วทีนี้เสียงท้ายคลิปกับไม่มีนะครับผมก็เลย ลบคลิปนั้นทิ้งไปนะครับผม ก็ไอคลิปที่ผมลงใน Facebook นั่นแหละฮะ โอเคถ้าผมรู้มากนิดนึงนะฮะก็ขออภัยด้วยแต่ผมจะย้อนความหลังไว้ให้นะครับว่าป้ายนี้คืออะไรแล้วทุกอย่างในนี้คืออะไรนะครับผมก็ไม่ได้ผ่านในนี้หรอกไอคลิปก่อนนะ <laughs> ที่ผมต้องผ่านนะโอเค The ป้าย The ป้ายเนี่ยทำไมต้อง The วะ The ป้ายนะครับความลับของเกมนี้คือห้ามกินยาพิษเด็ดขาดเพราะอาจจะตายได้ขอบคุณมากเกม <laughs> กูรู้แล้วครับ นี่คือใครฮะ สวัสดีชาวบ้านชาวช่องนะครับสวัสดีท่านคงเป็นคนต่างแดนมีอะไรให้ช่วยไหม ทำไมเมืองถึงแห้งแล้งดันมีเสียงคลื่นทะเลวะนะลองถามดิทำไมเมืองที่แห้งแล้งดันมีเสียงคลื่นทะเลล่ะครับ อ๋อ เอาไว้ให้ควายถามไอ้เซอร์ โดนด่าเลยไงด่าบ้านมึงเด็มึง ยังจะมีหน้ามาเล่นเหรอไม่มีกำลังใจมีชีวิตต่อไปแล้วมึงจะฆ่าตัวตายเลยแกมาโดนด่าแค่โอเคโอเคโอเค เราเข้าใจแล้วกับเมืองนี้เราห้ามเตะบ้านหลังนี้นะเตะแล้วมันจะกระเด็นนะเอาโถ เกิน ผมก็ไม่เข้าใจนะเกมนี้ทำไมมันให้บล็อก save เยอะจังวะ15บล็อกเลยนะครับ ถือว่าเยอะมาก เอาไปทำอะไรฮะถมที่เหรอโอเคป้ายนี้บอกว่ากินยาพิษใครกินยาพิษเราต้องตายนะครับเป็นการเตือนที่ดีนะส่วนลุงหานี่แม่งด่ากูแล้วทำให้กูตรอมใจตายเอาละเด็กผู้หญิงคนนี้คือใครครับผมบอกมา ชาวบ้านชาวช่องอย่างนี้นะฮะก่อนที่จะ ผ่านไปข้ามีเรื่องซีเรียสจะถามเจ้า คิดยังไงกับเพลงประกอบฉากตรงนี้เหรอ โคตรลิเกอ่ะ <laughs> เพราะดีนะเพราะดีนะ ข้าก็ว่าเพราะดีนะ ว้าว แต่ข้าไม่ชอบเพลงนี้ว่ะ เจ้าตอบไม่ถูกใจข้าอย่าอยู่เลย กองเล็บคนอกหักพี่กัน แม่งเอ้ยมีตั้งแต่คนอกหักยันคนโสดยันคนอกหักนะ ขอบคุณมากนะเราก็ต้องบอกว่าเพลงแม่งโคตรลิเกเลย บอกไป โคตรลิเกเลยข้าคิดเหมือนกันนะฮะถูกใจข้าว่ะโชคดีเด้อไปเถอะ ไม่เอาฮะผมไม่ขึ้นบันไดนี้ดูแล้วมันไม่ปลอดภัยขึ้นดีวะ ขึ้นนะ <laughs> โอ้ย ไบอันเอ้ยมึงยังตกบันไดตายอีกเหรอโอ้เกิดมาทำไมวะเฮ้ย โอ้จบแล้วไบอันมีลูกอย่าตั้งชื่อนะไบอันนะเวลาไปโรงเรียนแม่งต้องสะดุดอะไรทุกอย่างเนี่ยก่อนถึงไปโรงเรียนอ่ะ พอกลับมาบ้านก็เนี่ยหัวล้างข้างแตกถามว่าเป็นไรลูกอ๋อสะดุดขี้หมาครับ อะไรครับดูแถวนี้ก่อนนะเผื่อมีอะไรที่เราต้องใช้แล้วใช้ได้ไม่มีครับหญ้าแถวนี้ใช้ไม่ได้นะเห็ดแถวนี้ก็ใช้ไม่ได้ฮะดอกหญ้าแถวนี้เป็นแค่ฉากประดับนะครับ แถวนี้มีอะไรไหมไม่มีครับผม เจอ อีนี่อีกแล้วครับบันไดด้านซ้ายผมนะห้ามขึ้นไปนะฮะเพราะมันจะลื่นนะครับใครที่กำลังเล่นอยู่แต่ส่วนมากมันน่าจะเล่นกันหมดแล้วแหละ นะผมเป็นพวกลงยุคอย่าเข้าไปบ้านหลังด้านซ้ายของผมนะฮะแล้วข้างหน้านี้มีอะไรครับผมได้รับเงิน 1,000 บาทฮะมีเด็กคนหนึ่งครับผมเล่นก่อนหน้านี้ผมจำได้ว่าเด็กคนนี้มันต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมจะไม่คุยนะครับเพื่อให้ความรวดเร็วในการ รวดแล่นในการเล่นนะครับ โอเค อย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสกับเกมนี้เฉยเฉยเฉยตุยไว้เฉยตุยไว้ใจเย็นๆไว้ ใจเย็นๆไว้ เอ้ย คือเกมนี้ทำให้คนบ้าจริงนะผมว่า โอ้โหเดินเลย โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย ยังไงครับผมหีบล้ำค่านะ จำเป็นต้องใช้กุญแจครับฮะแล้วไงก่อนซึ่งท่านสามารถ หากุญแจได้ดังกล่าวในหีบนี้เท่านั้นครับขอบคุณมาก เฮ้ย ในหีบนี้มีอะไรหรือเปล่า ผมขอช็อปในร้านนี้สักครึ่งชั่วโมงได้ไหม อ้าว อ๋อผมลืมเอาตังค์ <laughs> แป๊บนึงลืมไป นี่ไงฮะหุ่นกันดุ้มจัดมาหนึ่งอันนะครับหุ่นกันดุ้มโอเคขอบคุณมาก ทำตัวเหมือนเคยเล่นแล้วเมื่อ10 ปีที่แล้วนะแต่จริงๆก็เคยเล่นแล้วครับเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วแล้วก็เหมือนจะจำได้ อะไรวะนะลูกเตะสปาร์ตันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย ไอเด็กเปรต โอเคไปกันเลยครับผม อย่าเดินตัดหน้ามันนะฮะเพราะมันเป็นเด็กเปรตนะฮะต้องเดินข้างๆมันแล้วบอกว่าสบายดีไหมอ้าว บอกว่าพี่มีกันดุ้มให้ อ่ะพี่มีกันดุ้มให้รุ่นล่าสุดเลยว้าวพี่ให้จริงๆเหรอครับผู้ชายวะเนี่ยโอ้โหหน้าตาผู้หญิงแม่ง <laughs> มึงเป็นทอมได้ไหม เอากูจะทำเสียงไงดีวะทอมอ่ะ ครับขอบคุณมากแก่ไปแล้วขอบคุณมากมากครับโอ้จะไม่ลืมบุญคุณพี่เลยครับโอเค ไปเข้ามาในนี้ครับ ฮะ ประตูครับเข้าประตูเลยฮะอะไรอีกอะ มาแล้ว ไอ้แว่น ฮะลุงไถตังมึงตั้งชื่อให้มันเลิศกว่านี้ได้ไหมวะ มันบอกว่าค่าผ่านประตู900กูมี880ไม่จ่าย บอกไม่จ่ายก็ไม่เข้า <laughs> ฮ่าขำ ตังค์ไม่พอ ไม่มีตังค์ก็ผ่านไม่ได้โว้ยมันบอกครับขาดอีก20 บาทอะ ยังไงอะ ขาดอีก20 บาทอะกูยืมตังค์เด็กได้ป่าวะ บางครั้งเกมนี้นะก็ เกินจินตนาการ ของหลายๆคนนะที่จะอย่างรู้ได้ว่าเกมนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะระหว่างการเดินทางนะคุณอาจจะเดินสะดุดยอดหญ้าหรือเดินเหยียบขี้หมาและขี้หมาระเบิดใส่หน้าตายก็เป็นได้นะครับสำหรับเกมนี้เป็นได้ทุกอย่างนะอะไรที่พิสดารพิสดารนะที่คุณว่าคิดว่ามันไม่ธรรมดานะสำหรับเกมนี้ธรรมดามากครับเผื่อจะเอาแอปเปิลแอปเปิลเอาไปให้เด็กกินครับ ทฤษฎีนี้นะน่าจะได้ผลนะครับ อ้างอิงมาจากหนูน้อยหมวกแดงนะในการใช้แอปเปิลแดงนะล่อลวงให้เด็กมากินนะและให้เด็กท้องเสียตายแล้วเราก็จะ ผ่านตรงนั้นมาได้โดยที่ไม่เสียตังค์โดยสักบาทเดียว เป็นไงเป็นไง เยี่ยมยนต์นะฮะวางแผนการฆ่าที่ดีครับผม ไอเรื่องชั่วๆนะเก่งจังกู <laughs> ไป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  อ้าว เผื่อกูจะโชคดีไว้กินแอปเปิลเองเลยแล้วกัน เรียบร้อยกินแอปเปิลโชคดีไหมอ่ะโชคดีเหลือเกินแอป เปิลพิษ แอปเปิลพิษแล้วร้านขายของมาขายหา มึงอะ กูก็ไม่เข้าใจกันนะยาสามัญประจำบ้านนะโอเคกูจะพกไว้ยาสามัญประจำบ้านนะ ผมจะลองกินให้หมดเลยนะทุกอย่างอะยาสามัญ บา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 โผง ขุดตรงนี้ดิ โว้ เป็นไง สู่ความวงวางอันไกลโพ้นอีก เอ้ยหรือว่าเราขุดแล้วให้เด็กมันตกหลุมฮะ เป็นไงเป็นทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบนะ <laughs> แน่นอนเลยเราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อกันดั้มให้ไอเด็กส้นตีนนั่นนะเด็กเปรตครับ เอ้ยมันชื่อว่าเด็กเปรตจริงผมไม่ได้พูดคำหยาบคายอะไรนะมันเป็นเด็กเปรตจริงๆเนี่ยเด็กเปรตเด็กเปรต ชัดเลยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเป็นทฤษฎีที่ เยี่ยมยนต์มาก มึงคุยกับกูใช่ไหมขุดเอา ผมรู้แล้วครับอย่างนี้ แล้ว โอ้ มันจี้กูไม่ได้จะดึงมันเดินเลยอย่างนั้นคือจะให้เด็กมันตกหลุมฮะ เป็นไงเวลามันจะมาเตะเราเนี่ยมันต้องเดินผ่านเรามานะฮะ ให้มันตกหลุมตายไงแต่เมื่อกี้เราตกเหวมัน ไปอันเอ้ยเดินมาทางนี้ครับกดใช้พั่วปั๊บเรียบร้อยนะแล้วเราก็ค่อยๆเดินนะเดินทางนี้ ปั๊บ ลูกเตะสปาร์ตันครับยังไงแล้วมันจะมาเตะได้ไงมันต้องตกหลุมฮะ นั่นไงนั่นเดี๋ยวอู้ ไม่ได้แอมกูหรอก <laughs> วู้แอะกูรู้นะลุงตังกูมีพอแล้วนะไอ้แก่ขี้งกเรียบร้อยแล้วผมสามารถ แค่นี้สบายสบายแก อะไรวะ ลุงไปแล้วนะจ๊ะจะเอาตังไปซื้อเหล้ากินบ๊ายบาย เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ <laughs> ว้าว checkpoint แล้วเว้ยผมอยู่ในถ้ำนะฮะมีป้ายด้วยโอเคผมจะไปอ่านป้ายก่อนเดอะป้ายครับบอกว่า monster ทั่วไปในฉากนี้ไม่เก่งฮะแต่ให้ XP สูงมากอ่ะไม่เก่งโอเคเว้ย หนูเฮ้ยไม่เก่งก็สู้มันสิใช้กระบวนท่าไม่ตายมีไหมไม่มีครับหนูก็จัดนี่ไม่เก่งอ่ะเรียบร้อยตายไหม พลาดเฮ้ยหนูกากว่ะ ตีต่อไปตีต่อไปเรียบร้อยเป็นไงเรา ชนะแล้วว่าโอ้โหเจ็ดรุ่น XP 99999999ตอนนั้นผมไปฆ่าโปลิงทั้งโคตรได้ 16% ฆ่าหนูตัวเดียวได้ XP ทะลุตาเจ็ดรุ่นเลยโอ้โหเลเวล61เฮ้ย64ได้เงินอีกเจ็ดรุ่น เงินบานเลยเงินเยอะ เอาแล้วเว้ยเงินเยอะว่ะหลังจากนั้นไม่นานไบอันหนุ่มผู้กล้าของเราก็ต้องลาจากโลกนี้ไปเนื่องจากติดเชื้อวัณโรคและเสียชีวิตด้วยสาเหตุ ข้าวติดหลอดลมระหว่างไอเรื้อรังไบอันเอ้ยเจ้าจงหลับให้สบายเถอะไอ้ เธอจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปกูรู้แล้ว โอ้ขึ้นมาได้แล้วครับ พยายามหนีหนูไว้นะ อย่าไปสู้กับมันนะถึงมันจะอ่อนแค่ไหนแต่กูเป็นวัณโรคตายหนีก่อน <coughs> เอาใช้ไม่ได้ทำไมอะ เลเวลไม่ถึงเหรอ ทางแม่งอะ กูเก็บไว้ประดับตัวละครเรียบร้อยนะหาทางออกได้แล้ว ทางออกคงจะมาอีกแล้ว เรียบร้อยนะทางออก ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมและติดตามนะฮะกับไบรอัน ผจญภัยจนถึงขั้นนี้แล้วนะครับผมก็ภูมิใจมากเลยนะสำหรับผมแล้วเนี่ยการเล่นเกมนี้แล้วมาถึงขั้นนี้ได้เหมือนไปแตะยอดเขาเอเวอเรสต์ยังไงก็ไม่รู้เลยครับ ก็อย่าลืมติดตามนะฮะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดไลค์ที่แฟนเพจด้วยนะผมรักทุกคนนะและหวังว่าทุกคนก็คงจะรักผมเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายแค่นี้แหละครับสวัสดีครับผม